สวัสดีทุกคนที่แวะเข้ามาดูกันด้วยนะครับผมอยู่บน Tanisorn นะครับ แล้ววันนี้ครับเราอยู่กับ นาโลผมก็จะมา อัปเดตชีวิตให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับช่วงนี้หลังจากหายไปเกือบ หนึ่งเดือนนะครับกับอีกเก้าวันได้มั้ง <laughs> เอ่อถ้าลงคลิปเก้าวันนับด้วยก็หายไปเก้าวันนะฮะไปฮะ บิน นะครับ ก็ชีวิตตอนนี้ผมนะครับก็สบายดีนะครับนะก็มี งานประจำทำเนาะตอนนี้อย่างที่บอกไปแล้วก็ได้นะครับ ได้ทำการสอบราชการแล้วนะครับนะอย่างที่ผมอ่านหนังสือไปเป็นเดือนเลย นะครับ สอบราชการนะครับนะสอบเสร็จปุ๊บก็เพิ่งจะสอบเสร็จเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ แล้วก็จะมีแผนเดือนหน้าจะไปทำใบขับขี่รถยนต์แล้วนะครับนะก็ พอดีผมมีแค่มอเตอร์ไซค์อะนะ <laughs> ก็เลยจะไปทำรถยนต์เพิ่มแล้ว อ่าแล้วครับตอนนี้ชีวิตผมก็ยังไงดีอะ ชีวิตตอนนี้ผมก็แบบยุ่งๆนะครับเรื่องงานประจำแค่นั้นนะครับนะส่วนที่เหลือก็สบายๆแล้ว นะครับก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับนะ ทุกคนยังสบายดีกันไหมครับตอนนี้ คุณโอ๊คโยโรคิวสบายไหมครับคุณสปายบูเป็นไงบ้างฮะตอนนี้ ผมก็เห็นหายไปเลย <laughs> แต่ผมก็ยังอัพคลิปใน TikTok บ้างนะครับนะใครไปดูก็คอมเมนต์กันได้คุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ ผมแค่ไม่ค่อยได้ลง YouTube เท่าไหร่ช่วงนี้ พอดีไม่มีเวลามาตัดนะ TikTok มันตัดได้ง่ายกว่าก็เลยตัด TikTok นะครับมันง่ายกว่า โอเค แต่ YouTube ก็ไม่ทิ้งนะครับผมไม่ได้ยอมแพ้ในการทำ YouTube นะก็แค่ เอาเวลาไปฟาร์มเงินนะครับทำนี้ <laughs> ช่วงนี้ฟาร์มเงินนะครับเพื่อไปเอาเงินมาลงทุนกับคอมพิวเตอร์เพื่อเล่นเกมได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ เอาล่ะแล้วผมก็ไม่ใช่พวกคนดีอะไรซะด้วยนะก็เปิด พี วี พี เลย ใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมเพื่อน หืม ไม่ใช่คนดีอะไรเว้ย อืมเรียบร้อย <laughs> ผมก็สนุกสนานดีครับชีวิตช่วงนี้มีทั้งสุขทั้งทุกข์นะครับสุขทุกข์ผสมกัน เป็นอะไรที่สนุกดีครับชีวิตตอนนี้นะครับผม ผมแทบไม่ได้เปิด stream มาเป็นเดือนแล้วนะครับนะ คือแบบเปิดเปิดบ้างนิดนึงแต่แบบไม่ได้เปิดเล่นแบบทีๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับนะ คือแบบทำงานด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วแบบผมรู้สึกว่าแบบ ช่วงนี้อยากไปเปิดโลกนะครับ คือผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมเป็นคนแบบ ชอบออกไปเปิดโลกแบบไปเที่ยวไปถ่ายรูปด้านนอกอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ไปดูหนังในโรงหนังดูซีรีส์แทนอะไรเงี้ยนะครับนะ <laughs> แต่ game ที่เล่นเนี่ยตอนเนี้ยจะไปเล่น game แนวนี้แทนนะครับเนี่ยแนวแบบ Roblox อย่างเงี้ยแนวแบบ เบาสมองชิวๆเงี้ยครับไม่เครียดนะครับ game ในเรื่องนี่คือผมแทบไม่แตะเลยนะครับ Open World นี่คือหายไปเลยนะครับ ก็คือน้อยลงเลยน้อยลงมากนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับนะคือแบบไม่ใช่ว่าเลิกเล่นเกมนะก็แค่แบบเบื่อนะครับ อยากไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับนะเพราะว่า <laughs> ชีวิตผมมันก็อยู่หน้าคอมมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วอะ ทั้งทำงานเนี่ยยังอยู่เลยนะครับแค่ไม่ได้เปิดเกมแต่เป็นนั่งทำงานแทนมันก็อยู่หน้าคอมเนาะ ผมก็อยากจะไปแบบ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยไปขับรถ ไป ไปไหนก็ไปครับที่มันสะดวกสมันสงบสุขอะครับ นะครับแต่ช่วงนี้ก็ ผมก็ฟังธรรมนะครับ เป็นคนธรรมะธัมโมมากขึ้น <chuckles> นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมนะ ผมคิดว่าผมดีนะ เพราะว่ามันทำให้ผมแบบ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ สงบ ๆ ดีนะครับ แล้วก็คิดอะไรก็มีประโยชน์นะครับก่อนทำ ผมมองว่าทุกคนจะสบายดีนะครับนะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามมันอยู่เสมอมานะครับ ผมก็ไม่ทิ้งคลิปวิดีโอแน่นอนนะครับนะ แต่แค่ทำช้าลงมากๆ เอาละ อะไรวะ อะไรมึงเนี่ย เอา อะไรวะ อู้ระเบิดว่ะ เล่นระเบิดว่ะ พี่แกเล่นระเบิดว่ะ <chuckles> พี่แกเล่นระเบิดว่ะ อะไรวะ อืม โดนทั้งทั่วหน้า โดนกันทั่วหน้าทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มีคนมา มีคนมา อะไรนุ่ม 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 <chuckles> นุ่มทำไรนุ่ม นุ่มทำไรนุ่ม หายตัวดีกว่า นี่ <chuckles> หาตัวไม่เจอดิ หาตัวไม่เจอดิ เฮ้ย กูทำได้นี่ กูทำได้ นี่ กูทำได้เหมือนกัน ปืนไฟเนี่ย กูทำได้ อืม กูทำได้เว้ย ปืนไฟเนี่ย กระเด้ง ตัวกระเด้ง เรียบร้อย <chuckles> เฮ้ย อะไรนุ่ม <chuckles> งง งง โอ้ย สามลุมหนึ่งว่ะ ทุกคน สามลุมหนึ่งว่ะ เอาหากูไม่เจอดิ เอาหากูไม่เจอดิ หากูไม่เจอดิ เอาเรียบร้อยแตกหนึ่ง อุ้ย โอ้ย โดนลุม โอ้ กระชักกระเดวเลย นี่ War Machine Armor อุ๊ย ไป นี่ฮะ อืม อันนี้ก็เป็นแบบอีกแบบหนึ่งที่ผมชอบเล่นใน Roblox นะครับ เป็นช่วงชิลๆอะไรเงี้ย เอาไว้พักผ่อนหลังจากทำงานหนักๆอะไรเงี้ยนะครับนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะผมเป็นครูอาจารย์นะครับ ก็จะแบบงานหนักนิดนึง <chuckles> กลับบ้านมาตอนนี้คือแบบไม่อยากเล่นเกมที่มันหนักสมองเลยอะ อยากเล่นเกมที่แบบเบาสมองอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แตกหนึ่ง <chuckles> มา กูตามมาแล้ว โอ้ย อ้าว อ้าว ว้าว ว้าว ตามหาศัตรูดีกว่า นี่ไงเต็มเลยทุกคน What's up bro นี่ลงมายิงเลย อืมต่อยต่อย <laughs> กระเด็นเลยเรียบร้อย อุ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยอะไรวะ เฮ้ย โอ้โหวิกปีกด้วยมีปีกด้วยอืม กูไม่รู้มึงเทพมาจากไหนแหละอืม อุ้ยมี warp ด้วยมี warp อุ้ย อุ้ย มี warp ด้วยเหรอมี warp ด้วยเหรอพี่ ฮุบบินบิน ตามมาตามมาไม่ตามไม่ตามไม่มันเอานั่นก่อน ต้องช่วยเขาหน่อยละต้องช่วยเขาหน่อยแล้ว อุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห อุ้ยอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะอุ้ยอุ้ยตาย <laughs> เฮ้ยเวลามันโกงมากเลยมันมีดีดนิ้วอ่ะ มันเติมมันเติมนะครับมันเติม แต่ผมก็เป็น top เซิร์ฟนะครับตอนนี้อ่า แบบไม่เติมนะผมไม่เคยเติม Roblox เลยนะครับ ผมเล่นแบบสายสายฟรีล้วนๆนะครับสายฟรี อืม อ่างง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 อ่ะ อ๋อเรียบร้อย อุ้ยอะไรอะ มันทำอะไรอะ อุ้ยอะไรวะน่ะ บินไปแจมหน่อยดิบินไปแจมหน่อย ไอ้ yo bro อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอะไรอะ มากูมาช่วยแล้วเพื่อนกูมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วนี่ Yo what's up bro มาช่วยแล้วนี่มาช่วยมาช่วยปลดปล่อยมึงเนี่ยมาช่วยแล้วอืมโอเค อืมมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อน มาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วเพื่อนไหนไหนเพื่อนอ้าว อ้าว โคตรมันนะเล่นชิวๆว่าแก้เครียด นะครับ อืม <laughs> อุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่โดน ได้ไงวะ มึงรอดได้ไงวะอือรอดได้ไงวะ โอเค ไปดีกว่า เอ้ย แกเป็นใครเนี่ยเอ้ย เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเหลือคนนึงอะใครอยู่ในบ้าน ไม่ใช่อยู่หลังบ้านทุกคนอุ้ย มันรอดได้ไงวะ โอเคหมดตี้ ตายละ เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วโอ้โห มาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วโอเค อะไรมึง หมดแล้วเว้ย ไปฮะ ไปจัดการคนมั่งดีกว่า อยู่เต็มเซิร์ฟเลยเนี่ย เดี๋ยวซิอยู่ไหนกันจ้าเจ้าคนพวกนั้น หึเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วหนึ่งคน สวัสดีครับ ผมไอรอนแมนสีดำ คุณสีอะไรอ้าว อ๋อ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  อ๋อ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 เอายิงทำไมอะหนู เออ นี่เดี๋ยวปลดปล่อยให้ <laughs> อะไรยิงเราเฉยเลยนะ งงนะครับผมงง ค่าหัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราปั๊มค่าหัววันนี้ โอ้ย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  โอ้ยไอเทพไอเทพมาไอเทพมา ไอเทพมา ไปแล้วเว้ย วู้ ไปแล้วไปอยู่แล้ว มันจะตามเรามาทันเปล่าวะทุกคน อืมนี่มีสเต็ปเทพ ไปดีกว่า ผมมาอยู่ของผมดีกว่า ไอ้หนู ไอ้เหี้ย bro นี่พี่สอนวิชาการบินให้ เองมัน เองมันเด็กใหม่โอ้โหมาตามตามมาตามเว้ยมาตามเว้ย ต้องไปจุดจุดนั้น จุดนั้น จุดยุทธศาสตร์ โอ้โหมันเอามันเอามันเอาเว้ย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อ่าขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า ฮุบหายตัว นี่ครับสูตรเทพผม และไม่มีใครเห็นแน่นอน เป็นไงฮะไอ้นั่นยังใส่ชุดอยู่เลย ผมหายตัวไปแล้ว ฮุบ ว้าวสวัสดีจ้า อ๋อบินเล่นบินเล่นเอาเอา ไปฝึกบินมาใหม่ไอ้น้อง อะไรทำอะไร ยิงกูยังไม่เข้าเลย <laughs> ยิงยังไม่เข้าเลยอะไรวะ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมว่าจะชอบกันนะครับผมถ้ามีโอกาสผมจะกลับมาลงคลิปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ